สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อ ผู้บ่าวนั่งกินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับแม่เฒ่าแกงจืดให้กินกับทอดปลามื้อนี้ แม่เฒ่าเพิ่นใจดีกับลูกเขยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อ้าว ก็ได้ว่าขึ้นนอนแล้วซะดอก โอ้ย กำลังเว้าขวัญ
สบายดีป้าลุง
อ๋อ เออ แม่ เฮาถามเจ้าแหน่ เจ้าอันคือฮู้จักเฟซไก่ซะ
เอ้า เป็นหมู่
อ่ะ บ่ ตอนบ่ทันได้เป็นหมู่น่ะ เจ้าคือฮู้
เอ้า ข้อยเห็นแล้วข้อยก็
อ้าว เจ้าเห็นในไส
เห็นอยู่ในนี่แหละ
เออ บ่แม่นเจ้ากดเข้าบ่
เออ
เจ้าแอดไปเองบ่แม่น หรือว่ามีคนแอดให้
มีคนแอดให้เจ้าบ่
บ่
อ้าว
เป็น
เอง
บ่ มันขึ้นเองมาเลยบ่ เออ มันขึ้นเองเฮ้ย
มันเด้งเรื่องเจ้าเป็นเพื่อนกับเจ้า
เออ แม่นแล้ว
เพื่อนกับเพื่อนก็เด้งเลยนะ
เออ
เพื่อนกันน่ะมันขึ้นได้มา มาโต
เออ อีแม่แล้วไปเขาเป็นเพื่อนกับข่อยหว่างใดนี่ อีแม่นะ แล้วมันเด้งขึ้นเนาะ เฮาว่า เอ้า
บ่ได้ เข้าก่อนได้ ไก่เข้าก่อน นี่เด้นี่ ซื่อคือเดี๋ยวนี้เด้นี่ มันก็นำมานำมาแนวนี้เลย
เออ แล้วมันเด้งขึ้นบ่ เอา มันเด้งขึ้นในไส เจ้าเห็นเฟซไก่นะ
แนวนี้เด้นี่เด้
เออ เอา มันคือเห็น
แนวนี้เด้นี่ นี่ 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 แล้วข้อยก็กด
เออ เอา เจ้าคือแอดเป็น เจ้าแอดเป็นเพื่อนนะ
นี่ นี่ข้อยกดแนวนี้นี่
มันก็เขียนเพิ่มเป็นเพื่อน เพิ่มเพื่อนใช่ไหมเนาะ
เด้ข้อยกดนั่น สมมุติข้อยกดแนวนี้
เออ นี่เจ้าเห็นนะนี่ ไอ้เจ้ากดแนวใด เจ้าเพิ่มเพื่อนมัน เจ้าเห็นแนวใด
เด้ ข้อย
เฮาเอาอีแม่ลาวคือเก่งแท้ ไผเฮ็ดให้ลาวเฮาว่ะ
ข้อยได้เป็น นี่เด้ คือแนวนี้เด้นี่
เออ แม่นเลยเนาะ
คือแนวนี้เด้นี่ มัน
ไก่ว่า เอ้า อีแม่แต่ว่านี่ลาวคือมาขอเป็นหมู่ข่อย ลาวคือฮู้จักเพิ่นว่า
เด้ คือแนวนี้เด้นี่เนาะ นี่เด้
เออ แล้วเจ้าเพิ่มตัวนี้บ่
มันมีข้อความนี่เด้ เด้ มันมีข้อความแนวนี้เด้ นี่เด้ เออ เด้ เด้ เห็นบ่ แล้วก็เอาโปะนี่ขึ้น แล้วก็ได้ เป็นหยัง
บ่ เจ้าเพิ่มตัวนี้นำใด เจ้าเพิ่มตัวนี้นำ เจ้ากด เออ นี่เจ้าเพิ่มตัวนี้นำ เจ้ากดไปหาน่ะ
บ่
เออ เฮาว่า เอา อีแม่คือเฮ็ดเป็น เฮาว่า ป้า ลาวเก่งเด้อ อีแม่ เฮาว่า เฮาคิดว่าเจ้าเขียนเองหั้นนะ
บ่ บ่ได้เขียน มันได้ขึ้นแนวนี้แล้วนี่ แล้วก็กดใส่นี่ นี่ นี่ แล้วก็กดใส่นี่ แล้วเอาใส่ข้อความนี่ได้
กินข้าวก็เงียบเงียบพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าก็บ่อยู่มื้อนี้
เออ น้องก็บ่อยู่ ลูกหลานก็บ่อยู่
กินข้าวนำกันเฮา
สามคนหนึ่งกินข้าว
พ่อเฒ่าก็เมือบ้านพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ด
เฮ็ดนาแซง
พ่อเฒ่านะเมือบ้าน เมือเฮ็ดนาแซง พ่อเฒ่านะกะ
ก่อนเขาก็เมือ มื้อนี้ก็มันยาก เขาก็บ่เมือ
แม่นละพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นก็
นาแซง
แม่เฒ่านะ แม่เฒ่าเฮ็ดนา พอได้กิน เหลือก็ขายพี่น้อง
ขาย พอได้แก้
ไผอยากได้ข้าวก็ตั้งน้อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ติดต่อแม่เฒ่าได้
เฮ็ดได้บ่มีเวียกเฒ่าแล้วบ่ได้ค้าขายหยัง
กราบสบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อ สมีเครียดพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องสวัสดีป้าลุง
อยากได้กระเป๋าพี่น้องไปหาหลอกกระเป๋าเมื่อตลาดกับบ่มี
กระเป๋ายัง กระเป๋าอันมีพายไปเลี้ยงงัวนะ
สิพาไปอันดำนาหิ้วหิ้วหิ้วกระเป๋าแบบเถานะ เอาน้ำเถานะที่หิวไปหิวมานะเถาหิวไปหิวมาอยู่เนาะ มีแต่แอบ
คนรักแบบยังขี้น้อยใจแท้
เราบอกให้ไปหลินน้ำมูเลยนะนี่แหละมีแต่แนวแอบจังวะ
บ่โล
ไปหลินน้ำมูนะใครแน่
ไปเดี๋ยวอ่ะไปเดี๋ยวนะไปเดี๋ยวนะ
ใหญ่แล้วบ่แพงแม่ติ บ่แพงแม่บ่อีหล่ะ คนสวยเอาโอ้ยน้ำลายยืดเด้อ เยี่ยพอน้ำลายยืดใส่มือแม่ยืดเลยโอ้ยสาวอันนี้
ใหญ่แล้วเป็นสาวเด้
ยังน้ำลายยืดอยู่เหรอเห็นไหลออกมาเลยน้ำลายจะเป็นลอยสาวอันนี้นะ
อันนี้สาวนี่ก็มีน้ำลายคือกันนี่
สมีกับน้องแบงกับพักโรงเรียนพี่น้องเอ้ยพักโรงเรียน14 วัน
วันที่4พุ่นแหละยังสิได้ไปพี่น้อง
วันที่4เพิ่นจะสิได้ไปโรงเรียน แม่นบ่ลูกวันที่4บ่ลูกอ้าวมันคือยานแบบนี้ลูกใส่แขนลูกนะฮะ
อ่ะเฮ้ยอันถุงยางอันมันปิดกล่องหน่อยหนึ่งนะเออ
เป็นไงนาบ่มื้อนี้
ที่เย็นๆอากาศนะ
คือว่าสีร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนาวมาอีกแล้วเพราะว่า
นะก็ยามันดีกว่าฮ้อนอีกแล้ว
บ่ไก่นี่แฮงหนาวคักเนาะ เจ้านี้หมู่บ่หนาวเจ้าก็หนาวอยู่แล้วเจ้า คนหนาว
มื้อนี้ก็ได้ขายเครื่องพี่น้องเอ้ย จากอ้ายใหญ่เพิ่นเนาะทางเมืองนอก100เหรียญหรือว่า100ดอลลาร์เนาะพี่น้อง แต่เงินบ่ทันได้ดอกพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพู้นแหละจั่งไปเอาเงิน ขอบใจอ้ายใหญ่หลายเด้อ
ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
ที่มาอุดหนุนเนาะร้านเรา
ขอขอบใจไปนะลูก ขอบใจเลยก่อนสามีสบายเลยก่อน
ฮะ ขอบใจลุงพร
ไว้ขอบใจนะลูก ขอบใจลุงพรหลายๆเด้อ
ตอนนี้ซัมมี่กำลังอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ยนั่งอยู่หน้าหยงอยู่เพิ่นกำลังเพิ่น
ได้กระเป๋าคันกระเป๋ามาโปงใส่หนานี่เศร้าปับแล้วนี่ <laughs> ซื้อให้อยู่สามีเครียดพี่น้องเอ้ยงอนอยู่ งอนแม่พี่น้องเอ้ยอยากได้กระเป๋าหากระเป๋าบ่มี
ให้อ้ายเนาะอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงได้เด้อ ความเจ็บใดความไข้อย่ามีเด้อให้อ้าย มันยืนแล้วก็ร่ำรวยมาหน้าเด้อ
แม่ละ มื้อนี้เฮาก็ขายเครื่องคือเก่าพี่น้องใครอยากเข้ามาอุดหนุนก็เข้ามาอุดหนุนได้เด้อพี่น้อง
ร้านเฮาว่าสามารถจากช่อง YouTube นี่ ลดราคาพิเศษนะพี่น้องคือเมื่อกี้อย่างเงี้ย เกิบจากราคาขายย่อยแล้วเข้ากำไรราคาสูงเลยพี่น้อง
ป้าหนาอยู่กล้องคือดำกว่าหนาตัวจริงว่ะ
ดำบ่
เฮ็ดคือเหลือเออ
ดำแห้ง
จักเสียได้พี่น้องเอ้ยกล้องเฮากันนะ
ไปซื้อ GoPro ปะ GoPro ก่อน GoPro 9 GoPro 10
ใครอยากเข้ามาอุดหนุนก็เข้ามาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องคน
บ่าวไก่และดาวเรืองยินดีต้อนรับพี่น้องเอ้ยหรือว่าเขามาหลินน้ำก็ได้เนาะ
ผู้ใหญ่เอ้ยผู้ใดอันฮู้เรื่องกล้องนั่นศึกษาให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นละ
อยากได้อยู่ในกล่อง GoPro นะพี่น้องแล้วก็สอบถามข้อมูลให้เด้อพี่น้องว่าราคาเท่าใดแล้วก็ใส่ได้เนาะ
มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์บ่
มาแล้วเราเอามันมาเสียบกับโทรศัพท์เอาลง
ยากเนาะ มันยากตัวนั่นแหละ อันนี้ให้ว่าเฮ็ดโหลดลงโหลดยังไข่ได้เว้ย
ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันถ่ายไปใส่ก็สบายนิดหน่อยนะจับด้ามทำนี้ด้ามมันนะ
ดำคือเหลืออยู่พอละ
ดำแบบจับด้ามทำนี้แล้วก็เอาลงน้ำก็ได้
อืม
เอาลงน้ำได้
อืม
ถ่ายตากฝนน่ะฝาห้องก็ได้
อืม
คือโทรศัพท์มันบ่กล้าเสี่ยงเด้เอาไปถ่ายกลางตอนฝนตก
เอออันนั้นถ่ายตอนฝนตกก็ได้
เออ
เออ เงียบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศเป็นสีเงียบเงียบน้องแบงก็ไปหาหลินน้องมี่ก็นั่งเครียดแม่อยู่ห้านเครียดแต่เช้าโอ้โหพี่น้องเอ้ยเออเขาบอกแล้วแม่เฒ่าน่ะเราเฮ็ดเองยังวะหาปกติแต่ละเทื่อเราเฮ็ดให้หมู่เฮ็ดให้หมู่โทรศัพท์หั่นเด้เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเห็นอันมันขึ้นมาเลยโอ้จื้อขนาดลูกเคยเพิ่นเนาะขนาดรูปเก่าเจ้าได้ในโทรศัพท์นั่นแม่นบ่
<laughs>
เออเนาะเราก็จื้อเฉยเนาะเออเราสิอ่านภาษาอังกฤษได้เด้ไกลหั่นเด้เออได้แล้วภาษาเวียดมันคล้ายๆกับภาษาอังกฤษ
เออ
เราอ่านได้แล้วมันขึ้นแล้วเราอ่านแล้วเรากดบัดนี้นะอีแม่นะ
เอาเลยนะบ่อ่านภาษาอังกฤษบ่ได้เขียนได้อยู่
ไอ้อ้วนสบายดีปะลุงเนี่ยไอ้อ้วน
สบายดีป่าลุง
มาแต่ใส่ลูกหลา
มาถึง
ฝากส่งให้แม่เฮืองบ่ไกลแน่
ส่งให้แม่ก็พอไก่เด้อป่าลุง
แนวใดอีกอวยพรให้ป้าลุงแน่
เพลงเด้เพลงนี้
อวยพรให้ป้าลุงแน่ไว้
ฮะ
อวยพรให้ป้าลุงแน่เอาไว้ไว้
ป่าลุงเอ้ย
ให้ป้าลุงสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ให้ป่าลุงสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เบิ่งแย่งอันร้านแบ่งไปเรื่อยๆเด้อนะลูก
ฮะ
เบิ่งแย่งร้านแบ่งไปเรื่อยๆเด้อ
เออไปเรื่อยๆเด้อ
เออ
มาแต่ใส่
ลิ้น
<laughs> บอกเสียงดังเด้อ
แล้วงานเธอเลยเด้ก็เลยลิ้น
นอนบ่ลูกนอนลูก
อันนี้
นอนลูก
เอามานี่
เออนอนนอนนอนได้อยู่
โอ้ยให้ไปนอนอยู่กล่องบ้านนี่
นอนปีหัวพี่เออน่ะ
ว้าว
งอนแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ช่วงบ่เศร้าอยู่ ดาวเฮืองกะขอขอบใจหลายๆเด้อท่านผู้ชมทุกคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องดาวเฮืองกับบ่าวไก่ ขอบพระคุณหลายๆ ดาวเฮืองกะอยู่ฮ้านขายเครื่องคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด แต่ละมื้อกะเฝ้าฮ้านกับบ่าวไก่คือเก่าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็บ่ได้ ตลาดมื้อนี้กะมีคนอยู่ แต่กะคนบ่หลายปานใด แต่กะพอได้ขายพี่น้อง แล้วกะขายแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ใผอยากเข้ามาอุดหนุนกะเข้ามาอุดหนุนได้เด้อ ลูกสาวก็ยังขี้ไห้คือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ส่วงบ่เซาคือเก่า เซาหรือเป็นอิหยัง หึ บ่ ไปเลาะเบิ่งดูฮ้านอาเมน่ะ มีบ่จักกระเป๋านะ
มันบ่มี
จะหาและ จะเบิ่งและ
เบิ่งแล้ว
ฮ้านใดมีอีกขายกระเป๋าน่ะ ไปเลาะเบิ่ง หึ ถ้าไปซื้อสวรรค์เป็นหยังลูก สวรรค์แฮงหลายเด้ลูก อยู่ไอเต็กนะ
อยากได้แล้วกระเป๋าอะ
อยากได้หยังแล้วบัดนี้ อยากได้หยังอีกละ เปลี่ยนใจอีกแหละ ปู้ เปลี่ยนใจไปตลอดเนาะ เอาละพี่น้อง คลิปนี้เฮืองกะสิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง กราบสบายดี